ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ช่องอินดี้เกมและสาระเกม God of War Ragnarok ประกาศวันวางจำหน่ายพร้อม trailer มาแล้วในวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปีนี้ เราจะได้เห็นตอนสุดท้ายของ God of War และจุดสิ้นสุดของสงคราม Ragnarok อันมีชนวนเหตุมาจากโลกิหรืออาร์ทิอุสในซีรีส์ของ God of War ครับ ทีนี้มาดูคอลเลกชันที่ PlayStation เปิดย้ำๆมาก่อนโดยคอลเลกชัน God of War มี สอง เซต อันเต็มไปด้วยของ Exclusive มากมายและยังเป็นการส่งซิกให้เรารู้ด้วยว่าเราจะได้สะสมอะไรในเกมและใครคือ key สำคัญในเนื้อเรื่องภาคนี้ จาก Collector Edition จะมี Dwarven Dice Set ลูกเต๋าคนแคระทำจากไม้ ชิ้นที่สอง Figurines อันเป็นรูปปั้นของ Vanir Twins โดยรูปปั้นนี้ก็คือเทพแฝดแห่งวาเนีย เราได้พบกับเฟรย่ามาแล้ว เธอคือบุคคลสำคัญในภาคก่อน และก็ณตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึงแฝดของเฟรย่านั่นก็คือเฟรครับ เดี๋ยวเรื่องเล่าของเทพ Norse จะพูดถึงในตอนท้าย ชิ้นที่ สาม คือ Steelbook อันรวบรวมเนื้อหาของ God of War มีงานอาร์ตและงานดีไซน์ที่น่าเก็บสะสม ที่แฟน God of War จะต้องไม่พลาด นอกจากนั้นใน Steelbook ยังมี Voucher Card สำหรับดาวน์โหลดคอนเทนต์ Exclusive รวมทั้งแผ่นเกมด้วย ส่วนคอนเทนต์ก็จะมีชุดเซต Armor ดังต่อไปนี้ ชุด Kratos Darkable Armor Darkable Blade และ Darkable Axe และชุดของฝั่ง Atreus ก็มีเช่นกันเป็นชุด Atreus Darkable นอกจากนั้นยังสามารถโหลด Soundtrack รวมทั้งธีม PlayStation และ Avatar Set ได้ด้วย โดยส่วนนี้น่าจะมีให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อ Blu-ray Set ด้วยเช่นกัน ชิ้นที่ สี่ ชิ้นใหญ่ที่สวยงามที่สุดเป็นชุด craft ค้อนโยเนีย ค้อนตัวนี้เราได้เห็นใน trailer แรกมาแล้ว ขนาดของมันเป็นขนาดเท่าขนาดจริง ส่วน Collector Jonah Edition นั้นของแถมมาให้มากกว่านั่นก็คือลูกเต๋าของบล็อกคนแคระที่ท่องไปในโลกทั้ง เก้า คอย craft สมบัติมีค่าให้กับเทพต่างๆ รวมทั้งค้อนโยเนียด้วย อีกชิ้นหนึ่งเป็นงาน craft Falcon Bear และก็ Wolf สามสิ่งนี้คือตัวแทนของ key หลักในซีรีส์ Falcon คือเฟรย่า Bear ก็คือเคโทส และก็ Wolf คืออาร์เทอุส ส่วนหมาป่านั้นเราจะได้เห็นบ่อยขึ้นรวมทั้งหมาป่าที่เป็นพาหนะหลักของเราด้วย Yggdrasil Cloth Map ผ้าผืนนี้พิมพ์ภาพของดินแดนอันเป็น realm ของดินแดนแห่งเทพ Norse ทั้ง เก้า และการเดินทางที่เครโทสจะต้องฝ่าฟันไป อีกชิ้นหนึ่งที่คนรักเกมและนักสะสมจะต้องชอบก็คือ Vinyl Record ดนตรีโดย Bear McCreary Soundtrack ทีนี้มาพูดถึงของสำคัญ สอง สิ่งที่เห็นเป็นงาน craft แกะสลัก นั่นก็คือ Vanir twins รูปปั้นทั้งสองนี้สำคัญอย่างไร คนที่หนึ่งก็คือเฟรย่าหนึ่งในเทพีแห่งวาเนียส อีกคนที่เรายังไม่ได้เจอก็คือเฟรครับ ทั้งสองเป็นลูกของยอร์ดเทพแห่งท้องทะเลเหมือนกับโพไซดอนของกรีก โดยสามเทพนี้เป็นเทพที่มีชื่อเสียงและเป็นบุคคลสำคัญของตำนานเทพ Norse พูดถึงเฟรย่า เธอคือธิดาแห่งวาเนีย เทพแห่งการเจริญพันธุ์และความงาม เฟรย่ามีความรู้ด้านเวทมนต์เป็นอย่างมาก เป็นหนึ่งในผู้ที่แสดงเวทให้ฝ่ายเทพเอเชียดู และและก็เป็นผู้ที่เคยสอนโอดิน จนโอดินเป็นมหาเทพที่เชี่ยวชาญพลังเวทและมีพลังอำนาจมาก ในบางตำราเฟรย่ามีอีกชื่อหนึ่งว่า Disc of Vanir อัน Disc นี้มีความหมายว่าคำทำนายและโชคชะตา ส่วนเฟรนั้นเป็นน้องชายฝาแฝดของเฟรย่า เป็นเทพแห่งการเจริญวัยและความงามเช่นเดียวกับเฟรย่า เฟรนั้นเป็นที่รักใคร่ของเทพฝ่ายเอเชียเช่นกัน ถึงแม้ทั้งสองเทพนี้จะเป็นเทพของฝ่ายวาเนียส โดยเทพ Norse จะมีสองฝ่ายนะครับ ถ้าไม่นับเอาเครโทสกับอาร์ติอุสเข้ามาผสมด้วย ตามตำนานก็คือสองแฝดนี้เป็นตัวประกันของทั้งสองฝ่ายเทพผู้ทรงอำนาจ เมื่อมหาเทพต้องการสงบศึกทั้งสองฝ่ายตกลงแลกเปลี่ยนบุคคลไปเป็นเชลยให้ไปอยู่กับอีกฝ่าย โดยฝ่ายเทพทั้งสองคือฝ่ายแวเนียและก็เอเชีย ได้ตกลงทำสัญญาร่วมกัน โดยฝ่ายแวเนียส่งสองแฝดรวมทั้งยอร์ดผู้เป็นบิดาให้ไปอยู่กับเทพโอดิน ผู้นำสูงสุดแห่งเอเชีย ส่วนเอเชียนั้นส่งแฮเนียและก็มิเมียไปอยู่กับฝั่งวาเนียส ส่วนเฟรย่านั้นมีลูกกับโอดิน ชื่อบาลเดอร์และตายด้วยฝีมือของโลกิ แต่ตามเนื้อเรื่อง God of War ถูกเครโทสสังหารครับ
The cycle ends here. Must be better than this.
No, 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 my boy! My dear sweet boy!
นอกจากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างทำสัญญาเลือดเป็นสัญญาสงบศึกร่วมกัน แล้วมูลเหตุที่เราสู้รบกันก็เรื่องส่วนตัวล้วนๆ ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างความสงบสุขทั้งสอง แต่แท้จริงแล้วเกิดการชิงดีชิงเด่นโดยเทพฝ่ายเอเชียอันมีโอดินเป็นหัวหน้า เกิดอิจฉาฝ่ายวาเนส ซึ่งเป็นฝ่ายที่มีมนุษย์ให้ความเคารพนับถือมากกว่า พอสงบศึกแล้วจึงมีการทำสัญญาร่วมกันโดยสัญญาเลือดนี้ก็คือเลือดของทั้งสองฝ่ายกรีดและนำมาใส่ภาชนะเก็บไว้ ภาชนะนั้นก็คือหม้อต้มและถังเบียร์ ต่อมาน้ำจากเลือดนี้ได้ถูกนำมาสร้างเป็นเครเซอร์ ผู้ที่มีปัญญาหลักแหลมที่สุดแห่งเอเชีย ต่อมาเคเซอร์เข้าไปเยี่ยมคนแคระอันมีชื่อว่าแกร่าและฟาร่าในดินแดนนิดาวาเรีย และถูกฆ่าตายโดยเลือดของเขาถูกนำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มที่เรียกว่า Mead of Poetry ตำนานว่าเครื่องดื่มนี้ทำให้ผู้ดื่มกลายเป็นผู้รอบรู้ทุกสรรพสิ่งและแตกฉานด้านภาษา เข้าใจคำถามและตอบคำถามได้ทุกอย่างในโลกนี้ มาถึงเรื่องราวใน God of War เมื่อเครโทสเข้าสู่แอสการ์ดเป็นที่แน่นอนว่าเราจะได้พบกับแฝดน้องของเฟรย่าอย่างแน่นอน แต่จะมีการต่อสู้กันหรือไม่ ระหว่างนี้ฝ่ายเทพของโอดินก็ยังมีอีกหลายเทพที่ยังไม่ปรากฏตัว
War with Asgard.
Maybe that's what Mother wants.
ชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็น Collector Set ที่น่าสนใจอีกอันนั่นก็คือ Dwarf Dice ลูกเต๋าที่ทำขึ้นโดยฝีมือของคนแคระจะทำมาหลายเหลี่ยมตั้งแต่ สาม ไปจนถึง สิบ ตัวงานมีลวดลายการ craft ที่ประณีต เจ้า Dice นี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นหนึ่งในไอเทมเก็บสะสมที่ต้องเก็บมาเพื่อส่งให้คนแคระทำการ craft ของเพื่อสร้างของมีค่า อีกอันที่มีมาให้ในคอลเลกชันด้วยนั้นก็คือของพิเศษหนึ่งในสามของวิเศษที่ทำจากฝีมือคนแคระที่โลกิต้องไปหามาให้โอดินเพื่อแลกกับโทษประหารชีวิต สามอย่างที่ว่านั้นก็คือค้อนโยเนีย โกลินบรัสติ และแหวนวงนี้มันมีชื่อว่าแหวน Draupnir ตำนานเล่าว่าแหวนวงนี้ก็คือแหวนทองคำครอบครองโดยโอดิน เทพสูงสุดแห่ง Norse ความสามารถอันแปลกประหลาดของมันก็คือมันจะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกๆค่ำคืน จนถึงคืนวันที่ เก้า และแหวนวงใหม่นี้จะมีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการ ตำนานไม่ได้บอกว่าหลังจากคืนที่ เก้า ไปแล้วมันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือสร้างตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่สูญสลาย วงแหวนนี้สร้างขึ้นจากคนแคระพี่น้องชื่อว่าบร็อกและเซนเดรี โดยโลกิขอให้ทำขึ้นเพื่อทำไปตอบแทนแก่โอดิน เหตุจากทอต้องการพิพากษาให้โลกิตาย ด้วยเหตุจากการตายของบาลเดอร์ แต่โลกิก็หามาให้ได้เพื่อแลกกับชีวิต ในเนื้อเรื่อง God of War นี้คาดว่าแหวนนี้เป็น key item ที่เราจะต้องออกตามล่า ทีนี้สมบัติที่โลกินำมามอบให้นั้นมีกี่อย่างอะไรบ้าง หนึ่ง ค้อนโยเนียมอบให้แก่ทอร์ สอง แหวน Draupnir แก่โอดิน สาม กอลินเบอร์สติแบร์แก่เฟรย์ และชิ้นที่สี่ บราซิงกาเมนเน็กเลส สร้อยคอแก่เฟรย่า แหวน Draupnir นี้ไม่มีความสามารถในการสู้รบความสามารถของแหวนนี้ก็คือสามารถสร้างตัวมันเองขึ้นมาใหม่ในทุกค่ำคืน จนถึงคืนวันที่ เก้า จะเกิดวงแหวนใหม่ขึ้น แปด วงจาก Draupnir ซึ่งเหมือนกับต้นแบบทุกประการ โดยแหวนที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้จะเกิดจากหยดที่เกิดจากกองไฟ เมื่อบาลเดอร์ตายโอดินได้นำแหวนวงนี้ติดไปกับเรือส่งศพในโลกหลังความตายด้วย ที่มาที่ไปของแหวนนี้ไปเกี่ยวข้องกับความเป็นราชาของโอดินได้อย่างไร เพราะมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ อันเทพโอดินนั้นเป็นเทพแห่งความรุ่งเรืองและแรงบันดาลใจ ความเกี่ยวข้องนี้มาจากตำนานสกาดิกของไวกิ้งอันบุคคลที่ถวายชีวิตเพื่อกษัตริย์จะได้เป็น Man of the Rings ตามประเพณีไวกิ้งกษัตริย์จะมอบเกราะแหวนให้กับบุคคลเพื่อตอบแทน เป็นการแสดงถึงอำนาจแห่งความเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่และความมั่งคั่ง แหวน Draupnir นี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งราชาของโอดินผู้ปกครองดินแดนทั้งเก้า การตายของบาลเดอร์เป็นชนวนเหตุให้เกิดการล่มสลายของแอสการ์ด โอดินรับรู้เรื่องนี้และก็รับทราบด้วยว่าไม่มีเทพคนใดจะยุติวิกฤตนี้ได้ เทพโอดินพร้อมเผชิญชะตากรรมจึงได้มอบแหวนนี้ให้แก่บาลเดอร์ไปพร้อมกับเรือส่งวิญญาณ โอดินมีความเชื่ออยู่ว่าการจบสิ้นแห่งแอสการ์ด มหันตภัยแร็กนาร็อกไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง หากแต่เป็นเพียงการเกิดของคนรุ่นใหม่หลังจากวิกฤตแร็กนาร็อกไปแล้ว โอดินเชื่อว่าบาลเดอร์จะได้เป็นราชาคนถัดไปในยุคใหม่ generation ใหม่ที่จะเกิดขึ้น เมื่อแอสการ์ดและโลกทั้งมวลสูญสิ้น เป็นที่แน่นอนว่ามหาเทพก็สูญสิ้นด้วยเช่นกัน เครโทสและอาร์ทิอุสจะจบชีวิตลงใน God of War ภาคนี้และเปิดเรื่องราวใหม่ของการผจญภัย God of War อีกครั้งในรูปแบบไหน คงต้องรอเกมที่จะออกมาในเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แล้วพบกันครับ